ลุกขึ้นไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ลุก เร็วๆ
ไม่เอาไม่อาบมันหนาว
มันไม่หนาวหรอกเร็วๆลุก
พ่อก็ดุแม่ก็ด่าบอกว่าจะเอาไปปล่อยวัดหลวงปู่ยังไม่เอาเลยอ่ะ โอ้ยจบแล้วชีวิต
ไอตัวแสบเมื่อคืนไปไหนมาฮะ
โธ่พ่อจะดูอะไรนักหนาเนี่ยฮะพูดดีๆได้ไหมอ่ะเสียงดังอยู่ได้น่ารำคาญรู้ไหม
แมวเนี่ยเขาต้องทำอะไรกินฮะถึงจะอร่อยฮะ ต้มยำดีไหม หรือพะโล้แมวดี ฮะ เขาบอกว่าพะโล้แมวเนี่ยอร่อยจริงไหมฮะอยากลองอ่ะลองได้ไหมสักนิดเดียวอ่ะฮะ ลองขาหลังได้ไหมอ่ะสักขาได้ไหม
จะบ้าเหรอพ่อฮะไม่มีอะไรจะกินแล้วหรือไง มันกินไม่ได้นะแมวเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่แมวที่สั่งไม่ใช่ตัวนี้นี่ครับตัวที่สั่งมันไม่ดื้อนะครับทำไมตัวนี้มันดื้อจังครับพี่ขอเปลี่ยนตัวใหม่นะครับตัวนี้ไม่ไหวแล้วครับ